เงียนเว้ยเงียน เงียนจริงๆ ที่เอ่ยที่อมควยตุยที่เป่าคุยก็ควยเป่าแก ที่บอกว่ามันดีแท้
ธรรมะ
ฮีเป่าแกฮีอมควยตุย
กระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์
โอละไม่หีชาวกะลี เมื่อก่อนนี่ทีละบาท
มีหีมีนม
เดี๋ยวนี้ละมันแพงไร้กาด
ดูดซ้าย
ร้อยบาทก็ได้ทีเดียว
ดูดขวา
โอ้ละไม่หีมีเขี้ยวเย็ดทีเดียวหนังควยแทบขาด
อย่างนี้เขาเรียกว่าชนชิงตีชิง
เงียนเว้ยเงียนจริงๆเงียนเว้ยเงียน
เห็นหรือยัง
จัดมาดิเอาบัมบัมมันน่ะ เอ้ยตายแล้วดูธรรมะธรรมโมมังดีดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญา ข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่าดูแต่หีหี หี หี หี